สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน เสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันแรม4ค่ำเดือน 5 ปีมะโรงนะครับผมชนะสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับ วันนี้ใครที่เกิดทั้ง 7 วันดวงจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปรับฟัง คำพยากรณ์นะครับคนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ สีนำโชคนะครับหรือสีมงคลดึงดูดโชคลาภนั้นก็คือสีฟ้าสีที่เป็นพลังอำนาจนะครับเสริมดวงก็คือสีเทาและดำนะครับส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเขียวนะเลขมงคลดึงดูดโชคลาภได้แก่เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 5 และเลข 3 นะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์วันนี้มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้า ใครที่กดลิงก์แล้วไม่ไปก็กดติดตามโปรไฟล์แล้วก็ ทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับผม คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆอยากดูดวงนะครับอยากทราบรายละเอียดก็สามารถที่จะติดตามสอบถามที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดวันนี้อาจารย์อยู่กับไพ่Radiant นะ Rider นะ Radiant Rider Waite Tarot นะครับผมโอเคนะครับ ใครชมจนจบขอให้ร่ำรวยโชคดีนะครับมี ความสุขนะครับผมมา ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่Temperance นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้อง มีการโยกย้ายมีการปรับตัวนะครับนะอาจจะต้องมีการเดินทางนะครับ แล้วก็นะใครที่กำลังบริหารงานอยู่ก็ต้องรักษาสมดุลของงานให้ดีๆนะครับผมการเงินก็เช่นกันในวันนี้ยังไม่ค่อย มั่นคงสักเท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรเยอะต้องวางแผนกันก่อนเนาะ สุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังอาการเวียนหัวเครียดนะครับคิดเยอะคิดมากครับผมความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะต้องค่อยๆประคับประคองกันไปเพราะว่านะครับความรักยังไม่ค่อยมั่นคงคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ต้องปรับนะให้เข้าใจกันนะรักษาสมดุลระหว่างงานกับครอบครัวให้ดีๆก็แล้วกันนะครับนะอย่าเพิ่งไป เอ็นเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะเสียหายนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปปล่อยนกปล่อยปลาสัก17ตัวนะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเป็นพระพิฆเนศปางประทานพรหรือพระนารายณ์ก็ได้นะครับจะได้พาให้คุณประสบความสำเร็จนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่วู King of Cup ด้วยนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้น จะประสบความสำเร็จนะครับจะทำอะไรก็มีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้งานของคุณนั้นเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ มักจะมีเงินเงินทองทองเข้ามาจากคนรักหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้คนที่มีคนคุยก็จะมีโอกาสเลื่อนสถานะหรือปรับสถานะความรักให้ดีขึ้นครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมีความสุขแฮปปี้มีความอบอุ่นเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับนะเพราะคุณเป็นผู้นำที่ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือว่าเทพที่เป็นเทพผู้หลักผู้ใหญ่อย่างองค์พระศิวะพระนารายณ์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมจะได้ เพิ่มความ มั่นคงให้กับ การเงินการทองท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ว้าวได้ไพ่3ดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งโดยภาพรวมระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะครับช่วงนี้นิ่งได้เป็นดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยมีรายได้เข้ามาสักเท่าไหร่เนาะต้อง ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะครับสุขภาพครับช่วงนี้นะฮะมักจะเกิดจากการอดนอนคิดเยอะคิดมากครับ ความรักคนโสดนะวันนี้คุณยังเจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่คุณ ทำผิดทำพลาดหรือว่าทะเลาะกันไปนะครับคนที่มีคู่นะต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนที่คุณรักครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภต้องนิ่งๆนะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับนะที่สำคัญอย่าไปคาดหวังแล้วคุณจะ ไม่ผิดหวังนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่8ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะจะได้รับมอบหมายงานโครงการใหญ่ๆหรือว่านะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาผู้ใหญ่เมตตาครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่างานของคุณนะ สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ดูแลร่างกายกันหน่อยเพราะว่าบางทีคุณก็ทำงานเยอะเกินไปนะครับ ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนนำพาหอบดอกไม้หรือว่านะครับมาจีบคุณหรือว่ากำลังจะมีคนมาเข้าหานะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นก็คลี่คลายนะครับได้รับของขวัญของรางวัลจาก แฟนหรือว่าผู้ใหญ่นะครับผมดีมากเลยวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับพุธกลางคืนก็ไปไหว้พระปางป่าอะไรจะได้ ดึงดูดโชคลาภได้มากยิ่งขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีว้าวได้ไพ่King of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะเป็นไพ่ ราชาเหรียญถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยภาพรวมจะได้รับการมอบหมายและได้รับการไว้ใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือนะครับท่านจะมาช่วยงานให้คุณนะครับประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นจะได้รับโครงการใหญ่ๆการเงินก็เช่นกันครับวันนี้จะมีเงินทองเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับจะมีโชคลาภ นะครับต้องเก็บเงินไว้ด้วยเนาะสุขภาพนะฮะดูแลในเรื่องร่างกายการทำงานหนักเกินไปความเครียดนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณรักใครชอบใครก็มักจะทุ่มเทไปทั้งกายทั้งใจนะครับก็ดีทีเดียวนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับก็ไม่มีนะครับเพียงแต่ตัวคุณเองต้องรู้จักในการบริหารจัดการในครอบครัวคุณให้ดีๆนะครับก็จะดีขึ้นเลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไปไหว้ องค์พระพิฆเนศหรือท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับเพื่อขอโชคขอลาภและนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับได้ไพ่2ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น โดยภาพรวมนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะจะมีคนให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือ บางคนคิดอยากจะเปลี่ยนงานก็มักจะให้ติดต่อให้เพื่อนหาให้นะครับอันนี้ก็ดีการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะมีการเซ็นสัญญาจะมีการ พูดถึงเรื่องของรายได้จะมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอน สุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ระวังเรื่องของการแพ้อาหารด้วย ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังคนเก่าจะกลับมาหรือจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับผม ความรักคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาครอบครัวนั้นนะครับคลี่คลายไปแล้วนะซึ่งวันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขอย่าลืมไหว้ขอพรขอโชคลาภกับ นะครับพระพิฆเนศปางประทานพรนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่5ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมเขาบอกว่าให้คุณอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วหลายครั้งเรามักจะเจ็บปวดอยู่กับเรื่องอดีตนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ทางมันดีอยู่แล้วขอให้ไปต่อการเงินก็เช่นกันนะครับอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากอะไรนะครับช่วงนี้สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการลำไส้กระเพาะไม่ค่อยดีความเครียดความคิดเยอะนะครับความรักคนโสดระวังปัญหาที่คุณมักจะลืมนะครับปัญหาเดิมๆไม่ได้มักจะมีความหวาดระแวงนะคุณก็เลย นะครับมองไม่เห็นความรักที่มีคนมาหยิบยื่นให้คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักอย่าไปคิดอย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วมากเกินไปจนทำให้คุณท้อแท้จนไม่อยากทำอะไรนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับแล้วก็พระปางนาคปกนะครับเพื่อ ดึงดูดโชคลาภให้คุณมามากขึ้นมากขึ้นนะครับโอเคครับทุกท่านทุกคนวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ